สวัสดีครับผมชาญวิหารวรวงศ์ได้นำพระ เจ้าสัวหลวงปู่บุญ นะฮะเจ้าสัวหลวงปู่บุญบล็อกที่7ออกมาให้ท่านเพื่อนๆสมาชิกได้ชมกันและศึกษากันทั่วหน้า ว่าหลวงปู่บุญได้สร้างพระเจ้าสัวขึ้นมาทั้งหมด แยกแยะออกมา9พิมพ์ตั้งแต่พิมพ์ที่1ถึงพิมพ์ที่9ส่วนพิมพ์ที่7จากพิมพ์ที่8จะเป็นพระที่หายากมาก นะอย่าง พระพิมพ์ที่7นะทั้ง5องค์นี้ ได้นำออกมาให้ศึกษามีทั้งหล่อช่อและหล่อองค์นะหล่อองค์ กับหล่อช่อจะต่างกัน ความหนา นะองค์พระ ลายกนกลายต่างๆจะเหมือนกันหมด ใกล้เคียงกันมากที่สุดระหว่างหล่อช่อหล่อองค์จะต่างกันตรงความหนาขององค์พระ นะพระหล่อช่อ หลวงปู่บุญหล่อออกมาเป็นช่อๆแล้วมาตัดออกแจกตัดเป็นองค์ๆเพื่อจะแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่าน นะพระชุดนี้ได้สร้างมาตั้งแต่ปี 2475 ถึง 77 ท่านได้พุทธาภิเษกทั้งหมดและได้แจกในวาระเดียว นะ การหล่อพระหล่อกันที่หน้าวัด นะโดยมี นะหลวงปู่บุญท่านเจ้าคุณศรีท่าน วัดสุทัศน์ท่านเจ้าคุณตี วัดกัลยาณิมิตรท่านเจ้ามาวัดสำเปิง นะท่านทั้งพระทั้งสามรูปร่วมกันหล่อพระเจ้าสัวขึ้นมาพิมพ์ต่างๆทั้ง9พิมพ์นะแล้วพิมพ์พระพิมพ์เหล่านี้ ออกมาแล้วแจกจ่ายจนบัดนี้เป็น พุทธคุณท่านสูงมาก นะลูกศิษย์ลูกหาก็สรรหากัน นะแทบไม่มีใครยอมนำออกมาเท่าไหร่มีแต่เก็บ นะแล้วส่วนใหญ่พระอันนี้จะอยู่กับลูกศิษย์คนมีสตังค์ นะคนมีการค้า อุตสาหกรรมโรงงานต่างๆและร้านค้า นะเก็บขึ้นหมด จะอยู่ลูกศิษย์ของท่าน นะที่เอาพระเจ้าสัวไปใช้ก็มีพุทธคุณสูง นะอย่างหลายๆท่านที่เคยออกคลิปออกมา ว่าหาได้ยากพระเจ้าสัวถ้าค้าขาย จะให้รวยจะให้รุ่งเรืองต้องใช้พระเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เวลานี้ ผมได้นำบล็อกที่7บล็อกที่7มาแนะนำการดูพิมพ์นะฮะ บล็อกที่7นี้วิธีการดู นะ ทำยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นบล็อกที่7ดูจากกลีบบัวกลีบที่5นะ1 2 3 4 1 2 3 4 5กลีบที่5นี้ตรงนี้จะตูม นะปลายจะงอน นะงอนเล็ก นะงอนและเล็กเรียวขึ้นไปเหมือนลูกน้ำ นะส่วน กลีบด้านนี้เป็นด้านซ้ายมือเราขวามือพระ นะแล้วก็ดูจาก ด้านบัวกลีบที่5นับลงมาขวามือเราซ้ายมือพระ นะจะงอน ตรงนี้จะ ตรงๆนิดหนึ่ง ปลายจะงอนนิดหนึ่งปลายด้านทั้งสองด้านจะมีความงอน นะแต่ตรงกลางจะตรงๆนะฮะแล้วก็นับลงมากลีบ1 2 3 4 5กลีบที่9นะฮะ กลีบที่9นะฮะ ตรงนี้ จะโค้งเหมือนกับ เคียวที่เขาเกี่ยวข้าวอ่ะนะฮะ นะ ทั้งสองข้างเลย นะฮะจะงอน เหมือนเกี่ยวข้าว นะแล้วก็ องค์ ซุ้มจะมีความคมชัด นะตรงได้สัดส่วนทั้งสองด้าน นะวิธีการดูนะครับวิธีการดูพระเกศจะเอียงเล็กน้อย นะ กลีบบัวด้านบนจะใหญ่นิดจะอวบหน่อย นะแล้วก็ ลงมายังองค์พระ นะ องค์พระต่างๆจะได้ส่วนอย่างที่ในรูปนี้ที่เห็น นะฮะ แล้วก็ลงมาฐานบัวสองชั้น นะจะมีความอวบ นะฮะ โค้งธรรมชาติ นะสวยงามตูม จะอวบตูม นะเสวลึง2 เม็ด ตรงกลางเนี้ย นะจะมีความกลม แล้วก็ อวบกว่าพิมพ์อื่นๆนะแต่ก็พิมพ์8ก็ลักษณะคล้ายกันแต่มาผิดกันตรงที่ เส้นซุ้มทั้งสองข้าง จะต่างกันนิดหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวผมจะได้มันคลิปต่อไปจะได้มาแนะนำ พิมพ์ที่8นะส่วน นะฮะเห็นไหมฮะเส้นซุ้มลงมาข้างในจะมีความคมและลึก เป็นสันใน นะสันในอย่างที่ผมชี้ให้เห็นนี่แหละนะอย่างองค์พระ นะจะมีส่วน ความคม ความ ธรรมชาตินะเนื้ออันนี้เป็นเนื้อ สีหกองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับนะแล้วส่วนด้านหลัง นะ มีรอยตะไบ อันนี้เป็นพระหล่อองค์ นะส่วนพระหล่อช่อ นะพระหล่อช่อ จะองค์จะบางกว่ากัน เล็กน้อย นะ จะเปรียบเทียบให้องค์ข้างให้ดูว่าพระระหว่างพระหล่อองค์กับพระหล่อช่อจะต่างกันยังไง นะฮะจะต่างกันเพียงนิดหน่อย นี่ครับหล่อองค์กับหล่อช่อ นะ หล่อองค์ จะหนา อันนี้หล่อองค์นะครับ อันนี้หล่อช่อ พระจะบาง นะ พระจะบางกว่ากัน นะระหว่างหนาบางหล่อองค์กับหล่อช่อจะต่างกัน นะพระหล่อช่อ จะไม่มีรอยตะไบด้านหลัง นะพระหล่อช่อจะไม่มีรอยตะไบด้านหลัง นะครับ จะไม่มีรอยตะไบ นะ ส่วนพระหล่อองค์ จะมีรอยตะไบเก็บตะไบด้านข้างด้านหลัง แล้วก็ ตัวองค์พระ นะ แล้วส่วนพระ หล่อองค์กับหล่อช่อจะต่างกันหล่อ นะ นี่ครับนี่ก็หล่อ